โอ้โหจามไป วันนี้ เราจะมาเลี้ยงเจ้า อีเมลเหลี่ยม ฮะแต่แรกเราต้องเก็บตังค์จากมันก่อน คลิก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  คลิก คลิกเก็บเงินไป เราต้องจ้างแม่บ้านให้ได้ก่อน ซื้ออาหารไปเรื่อย อาหารกี่บาทนะ50 บาทไป50 บาท ซื้อ roommate ก่อนนะซื้อ roommate ก่อน50 บาท เก็บตังค์ป้ามาแล้ว โอ้โหให้ตังค์ด้วย มาเก มันจะขึ้นทีละ 2นี่ไง57ซื้ออาหารใน floppa อ๋ออี floppa เนี่ย พูดแบบไม่ได้เปิดไมค์ พูดแบบไม่ได้เปิดไมค์ พูดไปตั้งนานไม่ได้เปิดไมค์ มาเจอกับอีเมลเหลี่ยมโอ้โหเงินขี้ โอ้โหเงินขี้เลย เป็นเกมที่จะ เป็นเกมที่ไม่ทำอะไรส่วนมากเกมนี้จะทำให้เราเมาส์ของเราพัง แต่บอกแล้วมันจะขี้อีกแล้วอ่ะ เอาไม่ขี้ ขี้แกไม่ขี้ไม่งั้นฟาดเจ็บแล้ว มันจะขึ้นทีละสอง ซื้ออาหารให้ floppa ก่อน กินจุเหลือเกิน เก็บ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  เก็บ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  เก็บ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 ไอ้ขี้อีกแล้ว ไม่ได้เปิดไมค์ไม่ได้เปิดเสียงกวดโอ้โห เก็บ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  อย่าเพิ่งไปไหนมานี่มานี่มานี่อย่าเพิ่งไปไหน นี่นะเก็บเก็บเก็บ80 บาทแล้วไปซื้อนี่เลย พอขีดขวดนะฮะตักให้30 บาท แล้วเราค่อยซื้ออีหมวกอะไรสักอย่างอ่ะ ตอนเนี้ยเราต้องเก็บตังค์ เก็บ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  เอาเลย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  โอเคมี90กว่าละ ขี้ละ ขี้ที่อื่นได้ไหมเนี่ย เราจะ อาหารใน floppa เราซื้อ250 บาทฮะตายก็ไม่รู้อะไอ้ ขี้สิแถวนี้ มาขี้เอาหัวล้านเลยนะ ประเด็นคือหัวล้านเลยนะ แต่เงิน เราจะ เก็บซื้อไอ้อะไรนะบวกเจ๋งนะสักอย่างเนี่ยนะ250 บาท ถ้าจะไม่ผิด210 บาท นี่เก็บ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 เอาเรื่อง3 บาทแล้ว3 บาทแล้ว3 บาท3 บาท3 บาท1 บาทปะ1 บาทละ2 1 2 3แล้วกัน200 บาทแล้ว นี่หิวมาก210 บาททำไง210 บาท อ่ะกิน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 นะกินนะ เก็บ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 ไถตังไถตัง เปิดเสียงดีกว่า อันนี้คือ เหมียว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  ไป เก็บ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 จะอยู่ใน210 บาทฮะเวลาซื้ออันนั้นเนาะ253 บาทเลย210แล้วแต่เราเก็บไป เยอะเลย ได้มีอาหารกินด้วย สอง เอาว่ามันจะไม่มีความสุขแล้วทุกคน เหนียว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 เอามาดูสิจะหิวใช่ไหมล่ะ โอเค300ซื้อหมวกเจ๋งแล้วก็เพื่อนร่วมทีม ไม่ใช่สิ มาเลยเจ้าปลากินสิ เสื้อสาม น้ำน้ำน้ำ ซื้ออะไรดีอ่ะ ซื้อ นี้ดีกว่า แม่บ้าน ผลนั้นเราซื้อแม่บ้านได้เราก็ต้องซื้ออาหารไปเก็บตังไป เคยซื้อแม่บ้านมาอยู่นะ มันหิวใช่ไหม ได้จัดให้50 บาทเหลือ150 บาท อยากจ้างแม่บ้าน ตังไม่พอ น้ำ ใครเป็นเกย์ อ่ะ ไม่ใครลองความสะอาดบ้านเลยเหรอ เก็บ ซื้ออาหารให้มันก่อนเสือร้องสวย เก็บตังค์มัน เก็บ ฮะคนโทรมาเหรอ เก็บ
อืม
เหลือ700 กว่าบาท7 7 บวก 3ได้10นะฮะ
ฮัลโหล
โอ้โหฮัลโหลแหละ
เออ แหละ
ล่วง
พี่ก็สงสัยเบอร์ใครวะเพราะว่าพี่ใช้อีโทรคอลบล็อกอันนี้ไว้เบอร์แปลกๆเออ เออ
ถึง600เสียงอะไรอ่ะ เด้ ใครมาเคาะประตู
อืม
ก็ไม่เห็นมีใครเลยนะ
อืม
เก็บตังค์เหลือ
อืม
500 บาทนะฮะ ต้องซื้ออาหารให้มันไปเรื่อย
อืม
80 บาท
อืม
โอ้โหขี้โอ้ย floppa บะ ดูสิ1 2 3 4 5 5ขี้แล้วน่ะ
อืม
นิสัยมันชอบเป็นอย่างนี้แหละทุกคนอี floppa
อืม
นิสัยมันชอบก้าวร้าวนะคะอี floppa นิสัยมันชอบก้าวร้าวปะ 400 บาทนะฮะที่เราจะครบ1,000จะได้จ้างแม่บ้านแม่เมดมาสักที แม่บ้านชุดทุกอย่าง
อืม
แล้วก็หาเงินสบายใจ เดี๋ยวนะ เฮ้ยโหหิวแล้วอ๋อ
อืม
ใช่ไหมตึงตึงตึงใครมีกดเก่งอ่ะ กับฟป้านะกดฮะ มาเลยมาเลยมาเลย เก็บ
อืม
เก็บ แล้วมันทานขี้นะ เฮ้ย
อืม อืม
อ่ะ ล่วงไปใหญ่แล้ว อ่ะ6 จุดแล้วนะไอ้ floppa ทำไมเมาส์เป็นอย่างนี้เนี่ย
อืม อืม
ต้องซื้ออาหารให้มันเรื่อยๆเลยนะฮะ
จะมีเงินต้มอยู่เลย
เห็นไหมมันก็หิว หิวนะอายุ2 ปีแล้วเหรอ
อืม
วัยผ่านไปเหมือนโกหกเลยนะคะอายุของมันเนี่ย
ไม่ก็ไปทุกที่ไง
วัยผ่านไปเหมือนโกหกเลย
มีของกินก็ต้องมีเงิน
200 บาท
ต้องมีเรือ อืม อืม
โอเคป๊าป้า เหลือ 100 บาท
เริ่มน่ารัก
เอาเร็วสิ
ดีก็ไป
เย้1,000แล้วมาซื้อ roommate กันทุกคน1 2 3เย้4 บาทเลยอ่ะ
เป็นพัน
โอเคทีนี้แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะเราแค่รอไป เห็นไหมแม่บ้านเขาจะมาเก็บขี้อ่ะ ต่อไปเราเงิน500ดีกว่า เอาเงิน500ไปซื้อเตียงนอนฮะ
อืม
โอ้โหขี้ ให้บ้านทำความสะอาดด้วยนะ
อืม
อะคิกคิกคิกอะคิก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 
อืม
300 บาทก็จะครบ
เออพี่ถึง
500 นะฮะ300 บาท300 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 บาทอีก300 บาทอีก300 บาท300 บาทอีก300 บาท
ไม่เยอะกลัวพี่ถึงบอกว่า
เก็บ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 
เจ๊
เก็บตังค์นะไม่เก็บขี้นะฮะเก็บตังค์ เก็บตังค์ไปนะฮะ
ตัวใครไงก็
ไม่เก็บ
เอ๊ะมันบางทีมันตก อย่างลูกพี่นะที่เขาขายเนี่ยไปกดอะไรนะ
โอเค
ของ ลูกพี่สองคนเนาะ มันก็ไม่ค่อย
เราจะไปซื้อ floppa อ่ะอันหนึ่ง
มันก็จะไม่รับโทรศัพท์เลยนะ
เตียงแมวหนึ่ง
ไม่รับไม่รับ
You didn't have to cut me off. We were nothing. Your love, but you treat me like so love. So love.